สวัสดีครับ เจอกันกับผมช่างพง เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นเฉพาะตอนที่ผมทำวิดีโองานซ่อมออกไปเพื่อนๆเห็น จะไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันจริงๆ มีท่านลูกค้าถามมาว่าทำไมถึงต้องทำวิดีโอ present ตัวไหนเสียนี้ผมก็เลยตอบคำถามให้เพื่อนๆทราบนะครับ มีท่านลูกค้าบางท่านอยากรู้ อยากรู้ว่าอุปกรณ์ตัวไหนเสีย เสียเพราะอะไร ทำไมถึงเสีย บางครั้งซ่อมเปิดติดขึ้นภาพ โดยมาอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพ หรือเปิดไม่ติดเมื่อช่างซ่อมเสร็จแล้วท่านลูกค้าก็สงสัยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ทุกวันนี้ผมก็เลยทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดู ว่าผมซ่อมจุดไหนยังไง เป็นเพราะอะไรทำไมถึงเสีย แล้วก็ส่งให้ท่านเจ้าของเครื่องดู แล้วก็เผยแพร่ให้เพื่อนๆได้ดูด้วย จุดประสงค์ของผมไม่ได้ต้องการเป็นอย่างอื่นไปนะครับ แค่อยากให้ท่านลูกค้าสบายใจว่ามีงานซ่อม แล้วมีประกันให้ แล้วมีตัวเสียที่ผมซ่อมส่งคืนไปให้ด้วยนะครับ ผมก็อุ่นใจแล้วนะครับ เพราะว่าผมยึดอาชีพการซ่อมเป็นหลัก ผมซ่อมโน้ตบุ๊กมามากกว่าสิบปีทุกวันนี้ผมกล้าการันตีว่าผมชำนาญในงานโน้ตบุ๊กอาจจะไม่ถึงขนาดเก่งถึงใต้สอนจะสอนได้ แต่ซ่อมได้นะครับ ขอขอบคุณท่านลูกค้าทุกๆท่านที่ไว้วางใจ ส่งเครื่องมาซ่อมกับผม และท่านลูกค้าที่นำเครื่องมาซ่อมหน้าร้านเองครับผมสำหรับวันนี้อาจจะมีงานซ่อมให้เพื่อนๆติดตามงานซ่อมอยากดูอยากรู้เครื่องไหนเสียยังไง อาการประมาณนี้ ซ่อมเท่าไหร่เพื่อนๆสามารถสอบถามเข้ามาได้ทาง inbox ครับ และ ติดต่อสอบถามมีเบอร์โทรของผมอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แอดไลน์มีเบอร์มี ไอ ดี ไลน์ นะครับ เพื่อนๆสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ ทางร้านตรวจเช็ค ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆท่านลูกค้าที่อยู่ไกล อยู่ต่างจังหวัดส่งเครื่องมาซ่อม ตอนส่งมาท่านลูกค้าออกค่าส่งขนส่งนะครับ ตอนส่งกลับทางร้านส่งให้ ออกให้ฟรีนะครับค่าขนส่ง ถ้าส่งมาแล้วท่านลูกค้าไม่ซ่อมผมก็ออกค่าส่งให้ฟรี ก็ขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไปติดตามงานซ่อมใน ด้านล่างๆคลิปของผมนะครับวิดีโอนะครับ ไปกันเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ